หยุดเนาะ ครับวันนี้ก็เป็นวันหยุดของผมวันหยุดชดเชยนะครับพรุ่งนี้ก็ทำงานตามปกติวันนี้ก็เลยมีเวลาสบายๆเยอะอยู่ตัวที่ไหนเวลาเราทำคลิปด้านล่างมันจะมี promote post ท่านเข้าไปคลิกที่ promote post เลยครับ มันจะบอกให้เราว่า คลิปของเราหรือข้อความตรงนี้ จุดนี้ท่านต้องไปตรวจด้วยนะครับก็เข้าไปคลิกที่ promote post นะครับด้านล่าง ทุกท่านจะเห็นอยู่ครับ ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องไปสมัครนะครับเพียงแต่ว่าเข้าไปดูที่คลัง ก็ไม่มีผิดทุกอย่างปกติเข้าไปที่ลำโพงแดงก็ไม่มีผิด นะครับลำโพงแดงก็ไม่มีผิด นะฮะซึ่งผมก็ใช้โค้ดไม่ได้ตรงนี้นะครับโปรโมทไม่ได้แล้วก็อาจจะมีผลต่อเรื่องของการสร้างรายได้ด้วย นะครับก็ฝากเป็นความรู้ใหม่นะครับเหมือนกันที่ผมเพิ่งเจอหยุดเนาะ ครับวันนี้ก็เป็นวันหยุดของผมวันหยุดชดเชยนะครับ พรุ่งนี้ก็ทำงานตามปกติวันนี้ก็เลยมีเวลาสบายๆเยอะอยู่โพสไม่ได้ตรงนี้นะครับโปรโมทไม่ได้แล้วก็อาจจะมีผลต่อเรื่องของการสร้างรายได้ด้วย นะครับก็ฝากเป็นความรู้ใหม่นะครับเหมือนกันที่ผมเพิ่งเจอนะก็มาทักทายทุกท่านกันแล้วกันนะครับเช้านี้ก็ AI ใจดีทักมาอีกแล้วครับ <laughs> ลงปุ๊บทักมาปั๊บเลยครับ ให้เรารับรู้ว่าเราผิดหรือไม่ผิดเนี่ย ตอนแรกผมก็ไม่รู้นะก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่แนะนำมานะครับที่แนะนำมาว่าตรงนี้ก็เป็นในเรื่องของ การที่เราทำคลิปอะไรต่างๆเนาะซึ่งบางท่านอาจจะยังไม่รู้ว่าแบบนี้ก็ผิดเช่นกันนะ จุดนี้ท่านต้องไปตรวจด้วยนะครับก็เข้าไปคลิกที่ promote post นะครับด้านล่าง ทุกท่านจะเห็นอยู่ครับ ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องไปสมัครนะครับเพียงแต่ว่าเข้าไปดูครับ ไม่ได้ครับไม่ได้ ผิดนะครับผมก็เมื่อกี้ผมก็ใส่เสื้อสีแดงมีโลโก้มีโฆษณาแค่นั้นเอง ไม่ได้นะหรือมีแบรนด์ที่เขาอาจจะไม่นำส่งได้เหมือนกันเหมือนของผมนะครับไปที่คลัง ก็ไม่มีผิดทุกอย่างปกติเข้าไปที่ลำโพงแดงก็ไม่มีผิด นะครับลำโพงแดงก็ไม่มีผิด นะฮะซึ่งผมก็ใช้ ผมก็มาแบ่งปันกับทุกท่านแหละไม่ได้เก็บไปเลย เพราะที่ผ่านมาก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็มีเพื่อนก็แนะนำมานะครับเพื่อนแนะนำมาตอนผมไลฟ์สดนะย้อนหลังดูนะครับผมก็ต้องไปตรวจย้อนหลังอีกผมน่าจะผิดเยอะอยู่ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ แนะนำมาก็ลองมาดูลองมาทำดูเอ้ามันก็จริงนะ มันก็จริงทางเฟซไม่ได้แจ้งเตือนไม่แจ้งผิดเลยนะครับ ไม่แจ้งไม่มีครับแต่ว่าเขาไม่นำส่งผิดเช่นกันผมก็เลยอยากจะมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับรู้เนาะเพื่อจะได้ครับ ไม่ได้ครับไม่ได้ ผิดนะครับผมก็เมื่อกี้ผมก็ใส่เสื้อสีแดงมีโลโก้มีโฆษณาแค่นั้นเอง ไม่ได้นะปลอดภัยไหมถ้าไม่ปลอดภัยเขาจะเขียนบอกว่าผิดอะไร ท่านต้องไปทำอะไรครับ เพราะฉะนั้นตรงง่ายๆก็คือตรงจุด promote post นะครับ ทุกครั้งที่เราทำคลิปตัวที่ไหน เวลาเราทำคลิปด้านล่างมันจะมี promote post ท่านเข้าไปคลิกที่ promote post เลยครับ มันจะบอกให้เราว่า คลิปของเราหรือข้อความตรงนี้ลองคลิป promote post ดูเขาบอกเลย ของคุณมีโลโก้มีแบรนด์ไม่สามารถโปรโมทได้อย่างเงี้ยครับนี่คือผิดเลยเขาแล้วเขาก็มีนำส่งไง ไม่น่าจะผิดมันก็ผิดได้อย่างผมเนี่ยแหละครับเดี๋ยวผมต้องย้อนกลับไปดูว่าหลายๆคลิปของผมนะครับ มันน่าจะผิดอยู่ถ้าเป็นแบบนี้นะเพราะว่าเราไปตรวจเป็นเงินอะไรเท่าไหร่แต่ถ้าโปรโมทไม่ได้เขาจะบอกว่าคลิปของคุณยังไม่เปิดการตั้งค่าสาธารณะคุณต้องไปทำตรงนั้นอันที่หนึ่งที่เขาจะแจ้งนั้นนะครับไม่มีแจ้งอะไร นะแล้วเข้าไปที่รายได้ก็ไม่มีเหมือนกันเข้าไปช่องทางไม่มีเลยนะครับทั้งกล่องข้อความก็ไม่มีละเมิดนะครับแล้วก็ทั้งในเรื่องของแดชบอร์ดโปรไฟล์แนะนำได้ก็ไม่มีผิดอะไร เขาบอกว่าผิด ผิดนะฮะก็ นะเพราะฉะนั้นทุกท่านนะครับโดยสรุปท่านต้องเวลาทำคลิปหรือข้อความเลยเสร็จแล้วด้านล่างมันจะมีเขียนว่า promote post นะท่านก็ไปคลิกเลย ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะท่านต้องไปลบทิ้งคือเขาก็โปรโมทไม่ได้โฆษณาไม่ได้อะไรประมาณนี้ ผมก็เลยต้องไปลบทิ้งไป ลบทิ้ง ซึ่งลดไม่ได้ตรงนี้นะครับโปรโมทไม่ได้แล้วก็อาจจะมีผลต่อเรื่องของการสร้างรายได้ด้วย นะครับก็ฝากเป็นความรู้ใหม่นะครับเหมือนกันที่ผมเพิ่งเจอ ใส่สวมใส่เสื้ออะไรที่มันมีโลโก้นะซึ่งอาจจะทำให้โปรโมทเรื่องของเพื่อนตรวจก็ปกติ นะก็ไม่ผิดนะครับแต่ว่าวันนี้เจออันใหม่นะครับที่หลายๆท่านถ้าฟังแล้วจะต้องอ๋อเป็นอย่างนี้ เขาบอกว่าผิด ผิดนะฮะก็โดนเลย <laughs> ก็คือเรื่องของการโฆษณาครับ การโฆษณา อันเนี้ย ใส่เสื้ออย่างเงี้ยครับมีโลโก้มีอะไรก็โดนเลย <laughs> ก็คือเรื่องของการโฆษณาครับ การโฆษณาอันเนี้ย ใส่เสื้ออย่างเงี้ยครับมีโลโก้มีอะไรย้อนหลังดูนะครับผมก็ต้องไปตรวจย้อนหลังอีกผมน่าจะผิดเยอะอยู่ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ ตรวจที่ไหนเวลาเราทำคลิปด้านล่างมันจะมี promote post ท่านเข้าไปคลิกที่ promote post เลยครับ มันจะบอกให้เราว่า คลิปของเราหรือข้อความตรงนี้ต้องไปลบทิ้งคือเขาก็โปรโมทไม่ได้โฆษณาไม่ได้อะไรประมาณนี้ ผมก็เลยต้องไปลบทิ้งไป ลบทิ้ง ซึ่งลดไม่ได้ตรงนี้นะครับโปรโมทไม่ได้แล้วก็อาจจะมีผลต่อเรื่องของการสร้างรายได้ด้วย นะครับก็ฝากเป็นความรู้ใหม่นะครับเหมือนกันที่ผมเพิ่งเจอช่องทางไม่มีเลยนะครับทั้งกล่องข้อความก็ไม่มีละเมิดนะครับแล้วก็ทั้งในเรื่องของแดชบอร์ดโปรไฟล์แนะนำได้ก็ไม่มีผิดอะไรตัวที่ไหน เวลาเราทำคลิปด้านล่างมันจะมี promote post ท่านเข้าไปคลิกที่ promote post เลยครับ มันจะบอกให้เราว่า คลิปของเราหรือข้อความตรงนี้คลิปนำเสนอส่วนใหญ่เป็นภาพโดยรวมนะแต่ว่าการที่เราโดนจริงๆเจอจริงๆเวลาเจอปัญหาที่ AI เขาแจ้งมานะครับมันเป็นสิ่งที่ บางครั้งมันเขาก็ไม่นำส่งตรงนี้นะครับ ก็ฝากทุกท่านก็แล้วกันนะครับ เป็นการตรวจสอบเบื้องต้นเนาะเราก็จะได้ป้องกันครั้งต่อๆไป เราก็พยายามอย่าใช้นำเสนอส่วนใหญ่เป็นภาพโดยรวมเนาะแต่ว่าการที่เราโดนจริงๆ เจอจริง ๆ เวลาเจอปัญหาที่ AI เขาแจ้งมา นะครับ มันเป็นสิ่งที่บางครั้งมันโพสไม่ได้ตรงนี้นะครับโปรโมทไม่ได้ แล้วก็อาจจะมีผลต่อเรื่องของการสร้างรายได้ด้วย นะครับ ก็ฝากเป็นความรู้ใหม่นะครับ เหมือนกันที่ผมเพิ่งเจอตัวที่ไหน เวลาเราทำคลิปด้านล่างมันจะมี promote post ท่านเข้าไปคลิกที่ promote post เลยครับ มันจะบอกให้เราว่า คลิปของเราหรือข้อความตรงนี้ไปคลิกตรงนั้นถ้ามันโปรโมทได้ มันก็จะบอกว่าเนี่ยโปรโมทย้อนหลังดูนะครับ ผมก็ต้องไปตรวจย้อนหลังอีก ผมน่าจะผิดเยอะอยู่ <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ที่คลัง ก็ไม่มีผิดทุกอย่างปกติเข้าไปที่ลำโพงแดงก็ไม่มีผิด นะครับลำโพงแดงก็ไม่มีผิด นะฮะซึ่งผมก็ใช้คือที่คลัง ก็ไม่มีผิดทุกอย่างปกติเข้าไปที่ลำโพงแดงก็ไม่มีผิด นะครับลำโพงแดงก็ไม่มีผิด นะฮะซึ่งผมก็ใช้ ก็มาทักทายทุกท่านกันแล้วกันนะครับ เช้านี้ก็ AI ใจดีทักมาอีกแล้วครับ <laughs> ลงปุ๊บทักมาปั๊บเลยครับไปคลิกตรงนั้นถ้ามันโปรโมทได้ มันก็จะบอกว่าเนี่ยโปรโมทไปตรวจที่ไหน เวลาเราทำคลิปด้านล่างมันจะมี promote post ท่านเข้าไปคลิกที่ promote post เลยครับ มันจะบอกให้เราว่า คลิปของเราหรือข้อความตรงนี้ ใส่สวมใส่เสื้ออะไรที่มันมีโลโก้นะซึ่งอาจจะทำให้โปรโมทหรือคลิปของคุณมีการละเมิดนโยบายในเรื่องของโฆษณาแบรนด์อะไรอย่างไม่รู้เขาอย่างของผมมีเกี้ยผมใส่เสื้อสีแดงมีโลโก้มีอะไรฮะ เนี่ยผมก็สำคัญนะให้ไปตรวจดู ผมไปตรวจผมก็เจอเลยแล้วผมคิดว่าผมต้องเจออีกเยอะ <laughs> ถ้าอย่างนี้นะที่ผ่านมาแล้วไม่รู้เราเช็คทุกจุดแล้วมันปกติหมดไงครับ ผมก็เลยต้องลบคลิปทิ้งแล้วก็ทำใหม่ นะฮะแล้วก็เลยนำทำคลิปยาวให้แนะนำทุกท่านกันแล้วกันครับผมก็ทุกท่านลองไปตรวจเรื่องคลิป promote post ดูเขาบอกเลย ของคุณมีโลโก้มีแบรนด์ไม่สามารถโปรโมทได้อย่างเงี้ยครับนี่คือผิดเลยเขาแล้วเขาก็มีนำส่งไง เรื่องคลิป promote post ดูเขาบอกเลย ของคุณมีโลโก้มีแบรนด์ไม่สามารถโปรโมทได้อย่างเงี้ยครับนี่คือผิดเลยเขาแล้วเขาก็มีนำส่งไง เรื่องคลิป promote post ดูเขาบอกเลย ของคุณมีโลโก้มีแบรนด์ไม่สามารถโปรโมทได้อย่างเงี้ยครับนี่คือผิดเลยเขาแล้วเขาก็มีนำส่งไง โปรโมทได้ไม่ได้ ถ้ามันโปรโมทไม่ได้เขาจะบอกมีอะไรแต่ถ้าโปรโมทได้โอเคแข่งว่าผ่าน อันนี้มันเป็นการตรวจสอบเบื้องต้นไงครับมันเป็นการตรวจสอบเบื้องต้นช่วยให้แนะนำมาก็ลองมาดูลองมาทำดูเอ้ามันก็จริงนะ มันก็จริงทางเฟซไม่ได้แจ้งเตือนไม่แจ้งผิดเลยนะครับ ไม่แจ้งไม่มีครับแต่ว่าเขาไม่นำส่งเรื่องคลิป promote post ดูเขาบอกเลย ของคุณมีโลโก้มีแบรนด์ไม่สามารถโปรโมทได้อย่างเงี้ยครับนี่คือผิดเลยเขาแล้วเขาก็ไม่นำส่งไง ผมก็เอามาแบ่งปันกับทุกท่านแหละไม่ได้เก็บไปเลย เพราะที่ผ่านมาก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็มีเพื่อนก็แนะนำมานะครับ เพื่อนแนะนำมาตอนผมไลฟ์สดนะตัวที่ไหน เวลาเราทำคลิปด้านล่างมันจะมี promote post ท่านเข้าไปคลิกที่ promote post เลยครับ มันจะบอกให้เราว่า คลิปของเราหรือข้อความตรงนี้ ผมก็เอามาแบ่งปันกับทุกท่านแหละไม่ได้เก็บไปเลย เพราะที่ผ่านมาก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็มีเพื่อนก็แนะนำมานะครับ เพื่อนแนะนำมาตอนผมไลฟ์สดนะป้องกัน นะผมก็ เรียนรู้ไปพัฒนาไปครับ เพราะว่าบางครั้งบางอย่างเนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกเรา กูรูหลาย ๆ ท่านนะที่ เขาทำคลิปไม่ได้ตรงนี้นะครับโปรโมทไม่ได้ แล้วก็อาจจะมีผลต่อเรื่องของการสร้างรายได้ด้วย